สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนซองเนาะคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเซียนซองจะพา FC มาตามแนวทางตัวเลขค่ะ เป็นในส่วนแนวทางลาววันนี้นะคะ ลาววันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 นะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางร่วมเนาะคุณพ่อคุณแม่ รวมในคลิปเดียว 4 สำนักด้วยกันนะคะ จังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้ไผเขามาแล้วนะคะกับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันน้ำแน่นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมไว้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละมื้อเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่า มื้อนี้แต่ละเซียนคัดไม้เด็ดอีหยังมาฝากเอาแนวทางที่ดีที่เด็ดอีหยังมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเจอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ มาพบมาพ้อกันช่วงเวลาบ่ายๆเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่ายวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม 2567 นะคะ ก่อนหน้านี้เซียนส่องได้ลงแนวทางไปแล้วแนวทางหนึ่งนะคะ ก็คือแนวทางบทสัมภาษณ์นะคะลาวบวกน้อยของผู้เฒ่านำโชคนะคะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับพ่อแล้วยังบ่เห็นคลิปยังบ่เบิ่งคลิปกะ เบิ่งคลิปนี้จบก่อนอย่าฝ่าวนี้ไปตอนนี้นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วค่อยไปดูแนวทางของพ่อก็ได้นะคะ ช่วงนี้มาแรงคักๆนะคะสำหรับผู้เฒ่านำโชคเนาะ คลิปนี้นะคะจะเป็นแนวทางรวมนะคะ มื้อนี้มีแค่4สำนักคุณพ่อคุณแม่ ก็จะมีแนวทางของ เซียนโคราชค่ะ เซียนสิรินธรเนาะแล้วก็ ปู่618ซุ่มเงียบนะคะ แล้วก็ลาวปริศนาค่ะสำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับอาลงนะคะ หรือว่าพอเซียนสองห้องนะคะ วันนี้ไม่มีแนวทางของทั้งสองท่านนะคะ เนื่องโดยว่า ซีแมนเพิ่นยากงานคุณพ่อคุณแม่มื้อนี้ก็เป็นมื้อยากของหลายๆคนเนาะ เซียนซองได้ทักถามไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มีการตอบรับมานะคะ ที่จริงเพิ่นสิส่งให้เซียนซองแต่พุ่นละตั้งแต่มื้อคืนหรือ เลขลาวออกแล้วเพิ่นสิส่งมาโลดแสดงว่าพ่อเพิ่นยากอาลงก็ยากคือกันนะคะ เดี๋ยวจังใดผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นก็ถ้าเอามือเพิ่นว่างแล้วกันเนาะมื้อนี้มีเท่าใดก็เบิ่งเท่านั้นละกันคุณพ่อคุณแม่จักสิว่าจังไหนนะคะ <laughs> ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางนะคะ ขอ แจ้งข่าวดีข่าวด่วนข่าวเด็ดนะคะสำหรับผู้ใดที่สนใจในส่วนครีมหน้าไซนะคะ เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้ว หรือว่าอยากเปิดใจอยากลองใส่นะคะ เป็นฝ้าบ่เป็นสิวบ่เป็นกระเป็นจุดด่างดำอยากหน้าขาวใส อยากหน้าอิ่มน้ำอยากหน้ามีน้ำมีนวลนะคะ อยากเบิ่งหน้าเด็กอยากโงเ่เฮงดีรับทรัพย์หานะบอกยังไงอยากผู้รอผู้งามหะละ มื้อนี้นะคะ ที่จริงว่าสิจัดแต่เมื่อวานค่ายากเมื่อวานนี้วันเกิดนะคะ 11 สิงหา 2567 นะคะ ข้าอยากเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้ แม่ให้หลานกินนะคะ ก็เลยบ่ได้แจ้งโปรโมชั่นคุณพ่อคุณแม่ สำหรับผู้ใดนะคะ ให้แค่5ท่านเด้อจ้ะนะคะได้แค่5ท่านเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะคะสำหรับผู้ใดนะคะสั่งในตอนนี้5ท่านแรกนะคะที่สั่ง6กระปุกขึ้นไป หนูมี ครีมกันแดดแถมให้นำนะคะมื้อนี้มีแถมแต่ครีมกันแดดเด้อคุณพ่อคุณแม่แต่ว่า ขอยอดการสั่งซื้อคือ6กระปุกขึ้นไปนะคะที่แรกเอา8แม่นบ่แต่ว่าโปรโมชั่นพิเศษคือโปรวันเกิดของเซียนส่องเองนะคะกะเลยจัดให้5ท่านเอาแค่6กระปุกก็พอสิสั่ง6สั่ง7สั่ง8สั่ง9สั่ง10สั่งเท่าใดก็สั่งนะคะแถมไปให้เลยที่จริงเซียนส่องเอามาขายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มันมีต้นทุนอยู่นะคะเป็นครีมกันแดดนะคะเป็นใส่คู่กันกับของเขาหั่นละ ที่แรกก็สิขายบัดนี้ก็เลยอ้าวเดี๋ยวขอแถมให้ FC ให้ไปลองใส่ก่อนแล้วกันนะคะถึง วันเกิดกะจักสิเฮ็ดโปรอีหยังจังสินะก็เลยอ้าวจัดให้แล้วกันนะคะ6กระปุกขึ้นไปนะคะเอาไปเลยนะคะไปทดลองใส่นะคะแต่ที่จริงแล้วกระปุกนี้นะคะราคาพอๆกันกับครีมนี่ล่ะถ้าขายหนูก็สิได้ขายราคาเดียวกันกับครีมนะคะผู้ใดที่เป็น เคยซื้อกันอยู่แล้วหาสิฮู้ว่ามันราคาเท่าใดเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ว่ามื้อนี้5ท่านแรก5ออเดอร์แรกที่สั่ง6กระปุกขึ้นไปนะคะหนูแถมให้เลยนะคะเป็นครีมกันแดดมีรองพื้นผสมพร้อมแต่งหน้าง่ายๆเลยทาแค่ตัวนี้ยามมื้อเช้าจบเลยบัดนี้ยามมื้อแลงกะใส่ตัวนี้บาดที่นี่บำรุงตอนกลางคืนบำรุงตอนกลางวันนะคะเขาเอิ้นว่าหยัง โตซอยให้งามอีกตัวหนึ่งหะนะ เนาะผู้ใดสนใจกะติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี่ละคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องลงให้ทุกคลิปเลยละเนาะสนใจครีมหน้าใสนะคะติดต่อ 0940292674 นะคะไผมีไล่ใส่เบอร์ดีเข้าไปเด้งปึ้งบุญนำโชค3ทักมาเลยเซียนส่องเป็นคนตอบนะคะหรือว่าถ้าผู้ใดบ่มีไล่กะโทรมานะคะและกะแจ้งอีกอย่างหนึ่งก็คือ สั่งผ่านเซียนส่องนะคะไม่มีปลายทางนะคะต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะแต่รับประกันการันตีนะคะหลังจากสั่งซื้อนะคะ 2-3 วันของจะไปส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนฟันธงนะคะพอแล้ว <laughs> พอเบิ่งแนวทางตัวเลขกันดีกว่านะคะสำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ แนวทางลาววันจันทร์นะคะที่12สิงหาคม2567นะคะจวดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันเซียนส่องขอเปิดสำนักแรกด้วยแนวทางของ เซียนโคราชค่ะนะคะนี่ ลาวมื้อนี้นะคะเซียนโคราชเด่นวิ่งรูดไปที่2 6 และก็9นะคะ เน้นหนักไปที่เลข2สำหรับโตเด่นโตวิ่งนะคะถ้าผู้ใดติดตามนี้เนาะโอ้ยฟันโตใดก็แม่นมาโตนั้นโลดลองพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องว่าคืออยู่มื้อนี้สิเข้าอีกละสำหรับโตวิ่งเพิ่นเน้นนี่ละเนาะ แล้วมื้อนี้นะคะเซียนโคราชนะคะน่าจะเป็นสูตรใหม่ของเพิ่นนะคะก็คือแยกเป็นบนเป็นล่างมาให้เลยนะคะอันแรกข้างบนเนาะเบิ่งอันแรกก่อนนะคะ บอกันลอว่าสั่นเซียนส่องเข้าใจว่าบนกันล่างจับคู่มา6หางนะคะมี96 86 36 98 93และกับ83ค่ะ ชุดบอกันลอนะ <laughs> เน้นหนักอยู่3หางนะคะเพิ่นวงกลมไปที่เลข96 86และก็36ค่ะ ส่วนข้างล่างถัดมานะคะ ลอกันบอว่าสั่นเซียนส่องตีความหมายว่าล่างกันบนนะคะคุณพ่อคุณแม่จับคู่มาให้นะคะหาหางน้ำกันเนาะมี92 82 32 52และก็62ค่ะส่วนโตเน้นหนักนะคะสำหรับลอกันบอนี่คือเน้นไปที่92 82 32ค่ะคุณพ่อคุณแม่เอาลองพิจารณาเบิ่งว่าสิเป็นบอกันล่อ ล่อกันบอ <laughs> โอ้ยอย่าเฮ็ดสูตรนี่เดี๋ยวไว้เซียนโคราชก็ได้เซียนส่องเลยสิงงนะคะเอาบัดนี้ถัดมานะคะเป็นในส่วนหลักร้อยนะคะมื้อนี้เซียนโคราชคำนวณได้ก็มีเลข2เลข3เลข5เลข8นะคะเซียนโคราชวงกลมไปที่เลข2เนาะในส่วนหลักร้อยนะคะ ฝากเลข3โต2หางขออภัยค่ะเลข3โต3หางแล้วก็เลข4โตอีก2หางค่ะเลข3โตก็คือ269 268 263นะคะส่วนเลข4ตัวเนาะ3 2 9 6และก็3 2 8 6ค่ะคุณพ่อคุณแม่เอาแคปหน้าจอไว้นะคะสิเอาลงแล้วดิบาทที่นี่ปวดแขนแห้งแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะโอเคเนาะ ไปต่อสำนักที่2จวดจวดกันต่อเลยนะคะ ต่อสำนักที่2นะคะมาต่อกันที่แนวทางของปู่618ซุ่มเงียบค่ะ แนวทางลาวมื้อนี้นะคะ ปู่ให้โตเด่นโตวิ่งมาเม็ดเดียวค่ะคุณพ่อคุณแม่ ลาววันนี้เด่นวิ่งรูดไปที่3เม็ดเดียวให้เลข3โตมา3หาง503 903และกะ936ค่ะ ส่วนเลขจับคู่ปู่จับมาให้นะคะ5หางแคนๆเนาะมี30 32 34 36 38 ค่ะ นี่ก็คือทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ในส่วนแนวทางลาวมื้อนี้ของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะแคปหน้าจอนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเค โอ้ย มื้อนี้เป็นอื่นๆมึนๆแน่คุณพ่อคุณแม่ เมื่อคืนหนักโพด <laughs> เห็นโตแรกแล้วส่งไล่ตาค่ะ มันจักสีมันต้องถอนบ่สันดีเซียนส่องว่าเอ้ยเอาต่อสำนักที่3นะคะ มาต่อกันที่แนวทางของพ่อเซียนสิรินธรค่ะ เลขลาวมื้อนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรเด่นไปที่7กับ2ร่อง8นะคะ เน้นนักโตเด่นโตวิ่งคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ จับคู่มาให้ก็มี70 72 73 87 82 80 และก็83ค่ะ ส่วนมื้อนี้นะคะ โตเน้นนักนะคะพอเซียนสิรินธรเน้นไปที่เลข72 และก็87นะคะ ฝากเลข3โต2หาง แล้วก็เลข4โตอีก1หางนะคะ เลข3ตัวก็คือ782 แล้วก็280ค่ะ ส่วนเลข4โตนะคะ ฝากมาให้ซอยรุ่นหามีคนมักนำ1หางแคนๆ7280 นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเคแล้วเนาะ ปิดท้ายสำนักที่ 4 ปิดท้ายกันที่นางเอกของเราพระเอกของเราก็ว่าได้นะคะลาวปริศนาคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้บอกเลยว่า การันตีบุยบ่แมนบอกการันตีดีกว่า <laughs> คิดว่าบ่น่าพลาดนะเอาความรู้สึกส่วนโตนะคะบ่ส่วนโตใดก็คัดมาคักแน่เนาะเซียนส่องก็ได้มื้อนี้ฟันเม็ดเดียวนะคะโตวิ่งนะคะเล่นเลขติด2นะคะ วิ่งไปที่2คุณพ่อคุณแม่จับคู่4หางคือเก่านี่ละ20 23 25 29ค่ะ เป็นจังใดมักนำลาวปริศนาบ่นะคะ มักกะจัดขัดกะพานคือเก่าหนละคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องก็ว่าคัดมาว่าสิให้มันเข้าคักๆกันละงวดเมื่อกี้เนี่ยมาอยู่ที่โตวิ่งเนี่ยนะ0น่ะมาอยู่แต่ว่ามันไปเลขล่าง6โตงวดนี้มื้อนี้เซียนส่องกะว่าสิให้แตกเทิงล่าง4โตแล้วกับบน คิดว่าถ้าเป็นไปได้เอาเบิดทุกรางวัลโหลดนะสำหรับลาวมื้อนี้คิดว่าจะโศกมันอยู่คุณพ่อคุณแม่ เอาลองเบิ่งนะคะ โชคก็ดี หมานก็ดีหั่นละ FC ถืกนำ มีเงินมีทองใช้ เซียนส่องก็ดีใจนะคะ ถึงแม้ว่าสิเงียบๆ ไปแน่กะบ่เป็นหยังนะคะ เว้าเล่นซื่อๆ เด้อนะคะ <laughs> เซียนส่องเว้าเล่นซื่อๆ นะคะ ที่นำเสนอแนวทางก็อยากให้ FC ได้โชคได้หมานหั่นล่ะ บ่ได้มีจุดประสงค์หยังดอก บ่ได้มีจุดประสงค์ว่าสิมาพาไผเสียเงินเสียทองนะคะ คัดมาเน้นมานี่ก็หวังว่ามันสิถืกสิแม่นนะคะ เพื่ออยากให้ทุกท่านมีโชคมีลาภไปนำกันหั่นล่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับแนวทางเลขลาวกะนำเสนอครบถ้วนแล้วนะคะ บาดที่นี่หลังจากลงคลิปเลขลาวจบแล้ว เซียนส่องก็จะพา FC ตามแนวทางรัฐบาลไทยต่อ มื้อนี้มีหลายแนวทางเลยนะคะ เพราะว่าสองมื้อที่แล้วนะคะ เซียนส่องบ่ค่อยมีเวลาลงเนาะ ก็เลยมาขวัญใส่นี่ล่ะ มันโค้งสุดท้ายแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ วันนี้วันที่ 12 แล้ว เหลือเวลาอีก 4 วันเท่านั้นนะคะ จะฮอดเลขรัฐบาลไทยแล้ว เพราะฉะนั้นติดตามให้ดีๆ ว่าคลิปต่อไปนี่ ในส่วนแนวทางไทย เซียนส่องจะเอาแนวทางผู้ใดมาฝากมาต้อนเนาะ ห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ต้องเข้ามาเบิ่งแนวทางให้ไวเลยเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ สำหรับเลขลาวมื้อนี้เซียนส่องก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนเนาะ เฮงๆ รวยๆ หมานๆ กันนะคะ แลงนี้ขอให้สมดังปรารถนา ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีชัย รับเงินรับทองนะคะ และก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ และกะผู้ใดสนใจครีมหน้าใส หรืออยากได้กันแดดไปลองใช้แบบฟรีๆ นะคะ ติดต่อมาตามเบอร์โทรข้างล่าง ย้ำอีกครั้ง 0940292674 เป็นเบอร์โทรและกับเบอร์แอดไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เซียนส่องเป็นคนตอบเองนะคะ ทักมาโทรมา ทักก่อนสวยก่อน ทักก่อนรวยก่อนนะคะ ส่ำนี้ละ <laughs> หาหม่องลงยากก็ดี ก็ได้ขายของนี่ไหลดีขนาด เอ้า คลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนเด้อ คุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเฮาค่อยพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ